บิดช่งพ่อหน่อยมันลกแล้วเนี่ยรกแับนึงลกแบบนึงมันลกแล้วสวยเสวยไม่จ่ายกไม่จ่ายครัวกจ่ายจอกอยาปีไเยี่อะเจ้าใ่ขัดอย่างนี้เลยดูดิมันมุนอย่างเดียวพี่ตอนหมุนอะ เฮ้แบบนั <gegen violin> <acy> ้นแหละแล้วนี่เหรอให้มึงกลับไปฟังเพลงแพ้กูมึงนกวงวังแวงทำชีวิตตัวเองพังในเพลงกูไม่มีกันเองอย่ามาบอกว่าคิดพิเลนต์ถ้ามันจะขึ้นมาตีเสมอกูพูดง่ายๆมันไม่มีที่ว่างให้มึงเอาหน้าเข้ามาเสนอเว้ยลามมึงเกลอวัดสเลวัดนั่นเข้าไม่เรียกสไตล์ไปสบายมันไม่สบายแต่ปัดเดียวมึงจะได้ไปสบายฝันมึงอาจสลายสุดท้ายมึงกลายเป็นแค่อากาศกูมันขึ้นที่ซัดทรายหายไปตอนมึงสร้างบ้าน ไอ้เคลลามจะใส่กระดาษให้คล้องเันคิดไปมองมาวาดใครท่าสุดท้ายเพิ่งนึกได้คงเศร้าใจเจอกูมึงพลาดไปต้องมัดโอกาสไว้ลำแรงกระแทกจากลามกูตบแบบไม่ใส่ใจไอ้พวกเอ็มซีมุดหัวอยู่ตามกูไม่ต้องมาสู้รู้เรื่องกูเดี๋ยวโดนทำเบาหน้าเสียสติไอสัตว์มึงคิดอะไรไอาเหี้ยไม่เข้าท่าแต่อีกกี่หัวก็เข้ามาแนะนำว่ามึงควรมัดรวมเพราะกูจะจับมึงห้อยก่อนปล่อยเอาประกันเป็นต้นกูซัดนุ่มอยากได้อะไรจะเอายังไงมึงบอกกูดีอยาดิ้นจะพูดอะไรมึงควรจะนึกเอาไว้ในใจอย่าปิ้นไม่ต้องมาเตือนว่าให้ตัวกูนนนนััั้้้เเเเตตรรีียยมมทททาาาใใจงงงง่่่่ววึอออปป็็กกะโหหลลญไ ยังไงมึงบอกกูดีอย่าดิด้นจะพูดอะไรมึงควรจะนึกเอาไว้ในใจอย่าเป็นหมดสิทธิ์บินมาโดนกูสอยลวกจักวี ฟังดีๆวันนี้กูด่านะไม่ได้เวจานไม่มีสามรวมไม่กล้ำกลุ้มกูต้องขอโทษด,ด้วยอยากให้จบสวยมีแค่ทางเดียวคือขออภัโชคช่วย,ยกูโยงนิ้วการเงินกูบอกคุยคนที่คิดว่าโตมึงโชคชนไปต่อกันนอนมึงดูไอ้หนูมึงมันแค่เด็กติดโลกโลนหามึงพ่อคนแล้วโดนกูใช้เท้าเทียมให้พ้นทางมานอนใกล้ตีนิ่งๆจริงเชียงเดี๋ยวกูแตะเข้าให้ลนล่างไม่มีศาสตร์ศาสเป็นเพชรขาดลงดาบได้อย่างเดียวรับมึงก็ดีนะแต่ว่ายังหางยังพึ่งมากลางเชี่ยวพูดมาอย่างเปรียป้ยมมึงปาดเปี้ยวโอเคกูชื่นชมแต่เทวัันมองฟ้าาไมม่หองขนระวังจะลื่นล้มอยางน ฟังแต่กูว่ารอบเดียวมึงคงจะบอกว่าเย็ดอย่างดีจังมึงคงไม่ถึงฝังกูตบความไม่หมอะไม่สนใจพานต่างๆมาึเจอกับปูอยากบุกกบูท่าจริงมึงว่ากูสนไงในมือมึงยังเป็นตางยังไม่ใช่แคมยังคงต้องฝนไปแพ้กูก็ไม่ต้องไปหาว่าอยุ่เตะไดอะไรเดายัางไงมึงบอกกูดี